สวัสดีครับ กับช่องอ้ายเอิ้ล Channel นะครับผม นี่วันนี้รถแห่แจ็คคิมซาวด์คันใหม่ครับผมเลยแล้วครับ นี่แหละครับได้คันนี้แหละ แล้วเมื่อนี้ก็มารับรถกลับบ้านครับ พาไปชมรอบๆก่อนครับ อันนี้ เป็นแผ่นหยังบุนี่ครับบ่แม่นเหล็ก ครับ เก็บของคันกะ ไงดีดูลาลีมาเบิ่งแล้วครับรอบหนึ่ง แจ็ค พี่ชัย ว้า นี่เบิ่งดากเบิ่งดาก บ้านรถทั่วร์ ไปเบิ่งข้างบน นี่มีห้องแอร์พร้อมไหมนี่ ห้องนอนบ่จัก
แม่นของนอนไว้ครับพี่
ไป
พูดเป็นโค้งอันนี้มันครับ
ไว้ให้ เด็กนอนบ่
เป็นพื้นอันนี้มัน แล้วกันแล้วกัน
นกกัน
อันนี้
ครับเพิ่นเอาตู้ลง
ไฟสวยครับจริงๆ นี่ครับ
โอ้แสดงว่าตู้เขาจะออกข้างๆเลยนี่เนาะ
นี่เขาจะว่ายกออกหลังมาครับ นี่ยกขึ้นมานี่
ยกขึ้นมานี่
กว้างไหม
กว้าง
นะมันยกขึ้นได้ไหม
เออ
โอ้ไง
มันคือของเฮามันแคบ
นี่นี่นี่อันนี้มันเปิดได้เห็นไหม
เอออันนี้ก็เปิดได้นี่
ไฟทางมัน
ทางลม
แบตเตอรี่
มันมีเงินเติมวะ
โอ้เต็มนี่ น้ำมันแพงสิบ่เบิดกับหมื่นหมดยังเต็ม
ไม่หรอกลำโพงตาม
อันไหนพอ คือหน่อย ก็เฮ็ดใส่โค้งใหม่ก็ได้เฮ็ดต่อโค้งใหม่ นี่ครับ กว้างกว้างดี
ใส่ตู้หน่อยอีกข้างหน้า
ข้างหน้าครับ นี่พื้นที่กว้างแล้วครับบัดนี้ นี่เป็น ปลากันเรายังจะไปตกแต่งเอาครับ ข้างหลัง ไปเบิ่งห้อง ขยายห้องมิกครับ ห้องนี้จะเป็นห้องขยายครับแต่ว่ามันจะมีห้องมิกต่างหาก นี่ เป็น แต่เก่าเขาจะติดแอร์ครับ นี่ครับแอร์เขาจะถอดออกแล้วมันจะเป็นห้องนอนได้พร้อม เป็นห้องนอนครับอยู่นี่ เป็นห้องนอนได้สบายเลย นี่ครับเป็นห้อง เชื่อมกันครับ ติดแอร์แล้วแอร์ก็ระบายความร้อน อันนี้นำเลยพวกขยายนำ โอเคครับ แต่พาไปเบิ่งข้างนอกเลย เดี๋ยวให้เบิ่งรอบนอกครับ เดี๋ยวครับเป็นรถเก่าของทีมออดิโอนะครับ โค้งเก่าครับ ตอนรถนี่คันใหม่อยู่ ประมาณนี้แหละ สวยงามครับรูปทรงว่ามันรถทัวร์รถบ้านครับยางก็ ไงดี ก็เขาเจ้าเฮ็ดถ่ายได้สวยครับถ่าย ออกมางามเลยล่ะ อย่างงามเลยจะพาไปเบิ่งหัวรถครับ คันใหญ่ครับ ในรถหมองจอดไหมเขาบ้านบ่ลม แน่นอน นี่ หัวรถ
เดี๋ยวให้ไทยเบิ่งครับผมเพิ่นกำลังขายรถให้เบิ่งครับผม
อ้าย
เดี๋ยวไปเบิ่งข้างในครับเดี๋ยวจะรีวิวให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับ
โอ้ เป็นตัวพรบเหลี่ยมมาเตรียมไว้พร้อมเลยเด้อ
บ่เหรียญยังครบเรียบร้อยครับรถคันไงครับผมเดี๋ยวเขาเบิ่ง
ครับ สำบายก็เก่าอยู่บัดนี้
ห้องแอร์ห้องหยังครับผม รถ
ครับ
ไอโฟนเพิ่นตอนนี้เวทีครับ ไปต้องการ จ้างเวทีก่อนนี่แหละครับเบอร์เพิ่นครับ
คือสิบ่ฮ้อนล่ะครับต่อไป
เวทีใหญ่เลยครับ
จอดิจิตอล ไงดีครับมีหมองนอนครับกับหัวรถ นี่หมองนอนสู้เมื่อย แล้วก็ไปตกแต่งเพิ่มเติมครับ นั่นมันครับเก็บของ ก็เป็นหัวรถบรรทุก อีซูซุ ทั่วไปครับ อ๋อมีหมองวางแก้วกาแฟว่าแม่น วางแก้ววางหยังได้ ส่วนมากก็จะสิวางผิดละ หัวเทียนหลอดไฟ นี่ใส่มันเปลี่ยนให้ไหม ง่ายดีครับโอ้ เปิดได้บ่ เปิดได้ ครับตัวนี้ รุ่น6เกียร์ได้ครับนี่6เกียร์หน้า1เกียร์ถอย ไฟพาหมากแล้วก็ไปเห็ดใหม่ มันเปิดได้ง่ายๆ เลี้ยว โอเคครับ แล้วก็ รีวิวเมื่อฮอตบันเดี๋ยวรีวิวให้เบิ่งอีกครับ อย่างก็ น่าจะโอเคดี ครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่ง หมองทำงานเพิ่นครับรถไอโฟน แต่ว่าโค้งนี่ตะกร้อนี่เป็นของทีมโมเดล เดี๋ยวมาดู ครับ
เอร่ม
นี่เรียบร้อยเตรียมกลับบ้านครับ
อ๋อถ่ายถ่ายถ่ายรูปหน่อยว่าถ่ายเห็นไหม
เอาข้างคางนี่ข้างคางข้างเชียงนี่
เดี๋ยวให้เอิ้นถ่ายเลย
เอากล้องมายังงาม กล้องกูมันโดดแล้ว
ถ่ายรูปไปเลย
แตกไม่ลงเลย ถ้าเปลี่ยนเลย
ถ่ายรูป
ถ่ายน้ำเร็ว
ครับครับผม
ถ้าแม่ว่าไทยแล้วบอก
ไปไปท่าเลย
ถ่ายรูป
ถ่ายฟัง
ออกจากทุ่ง นะครับจ่ายเงินสด เอาเด้อไปยันบนรถ โอเค
เยี่ยมมาถ่ายดิโอ้เอิ้นมาถ่าย
บอกอยากได้ภาพไก่นะ เอาหนึ่งสอง อะไรตรงนั้น เอา วันได้ไว้อยู่ฮะหนึ่งสองครับ
ธรรมดากันเอาไว้มันอ้วน
บอก เอาหนึ่งสอง เรียบร้อยครับ จ่ายเงินเรียบร้อย
มาครับเดินทางปลอดภัยครับกำมุนพุ่นไปผ้าไปหาเงินหาคำตัวนาแล้ววันนี้
ธรรมดาไว้นะครับ
นี่ครับเราไปเจอกันอยู่บ้านเนาะ
โอเคเราไปรีวิวอยู่บ้านต่อ
เพราะว่าเราไปกินข้าวบ้านนะเมื่อ นะครับ ถึงบ้านแล้วครับ นี่จอดหอดบ้านปลอดภัยครับผม นี่ครับผม ถ้ามันตอนนี้โล่งจอดรถท่านแล้วครับ จอด หน้าบ้านไว้ซะก่อน จาก3-4มือครับจังสีแล้วลงจอดรถก็สิเร่งเฮ็ดลงจอดรถครับ ครับคลิปนี้เดี๋ยวพอสำนีก่อนครับผมเดี๋ยวก็รอติดตาม EP ต่อไปครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ